พลัง หมูเด้ง จากเค้กสู่กล่องสุ่มหนุน เอส เอ็ม อี ไทยบูมแต่ละร้านเปิดรายได้ หลักแสน ความน่ารักของ หมูเด้ง ฮิปโปแคระแก้มชมพูที่สวนสัตว์เขาเขียวกำลังสร้างปรากฏการณ์ หมูเด้งฟีเวอร์ ที่ไม่ใช่แค่กระแสความน่ารักแต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ธุรกิจรายย่อยในไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดดรายได้หลักแสนต่อสัปดาห์ เค้กหมูเด้งไวรัลกระจาย ร้านเค้กเวทมนต์ได้รับแรงบันดาลใจจากความน่ารักของหมูเด้ง สร้างเค้กฮิปโปขึ้นมาและหลังจากโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียก็กลายเป็นไวรัลทันทียอดพรีออเดอร์พุ่งกว่าร้อยชิ้นนอทำให้เค้กอื่นๆในร้านมียอดขายพุ่งขึ้นตามไปด้วยชลิตกุลสารีเจ้าของร้านเวทมนต์บอกว่า ตั้งแต่มีเค้กน้องหมูเด้งขึ้นมา เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ก็คือมานั่งทำเค้กน้องหมูเด้งทุกวันจนเช้าเลยและก็สามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนเลยภายในระยะเวลาสิบวันอะครับ เค้กหมูเด้งเป็นเค้กเนยสดบัตเตอร์ครีมคลุมด้วยช็อกโกแลตฟองดอง ราดซอสสตรอเบอรี่เหมือนหมูเด้งเล่นน้ำตัวเปียกน่ารักจนลูกค้าบอกว่าไม่กล้ากิน กล่องสุ่มหมูเด้ง หมูจุ่ม ฮิตติดเทรนด์ ตลาดกล่องสุ่มอาร์ตทอยในไทยกำลังบูมอย่างมากวรชัยมัธกิจ เล็งเห็นโอกาส จึงทำกล่องสุ่มอาร์ตทอยรูปฮิปโป หมูจุ่ม โดยใช้เครื่องพิมพ์สามมิติเอาใจนักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบหมูเด้งเปิดตัวบนโซเชียลมีเดียยอดพรีออเดอร์พุ่งกว่า หนึ่งพัน ชิ้นทำรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์วรชัยบอกว่า กล่องสุ่มของผมนะครับ ถ้าในการจัดจำหน่าย หนึ่งพัน กล่องเนี่ยจะใช้เวลาสักเดือนหนึ่งในขณะที่พรีออเดอร์กระแสของหมูเด้งนี่ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม วันในการผลิต มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับความนิยมของหมูเด้ง หลายคนเชื่อว่าความน่ารักของหมูเด้งเป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น มาจากการตลาดออนไลน์ที่ชาญฉลาดการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและการใช้ประโยชน์จากกระแสไวรัลการที่หมูเด้งถูกนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลทำให้คนทั่วโลกได้เห็นความน่ารักของฮิปโปแคระตัวนี้และทำให้เกิดกระแสความนิยมที่ล้นหลาม ผลกระทบต่อ เอส เอ็ม อี ไทย กระแสหมูเด้งฟีเวอร์ได้ส่งผลกระทบต่อ เอส เอ็ม อี ไทยอย่างมาก ทำให้ธุรกิจรายย่อยหลายแห่งได้รับประโยชน์จากกระแสความนิยมนี้ไม่ใช่แค่เค้กและกล่องสุ่มแต่ยังรวมถึงธุรกิจอื่นๆ เช่นเครื่องสำอางแฟชั่นและสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหมูเด้ง สรุป หมูเด้งไม่ใช่แค่ฮิปโปแคระแก้มชมพูที่น่ารักแต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ธุรกิจรายย่อยในไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดดกระแสหมูเด้งฟีเวอร์ได้แสดงให้เห็นถึงพลังของการตลาดออนไลน์การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและการใช้ประโยชน์จากกระแสไวรัล